แกงชีขาก็เรียกสการัวเรเกไม่มีเรื่องอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาพอโดนชีแกงชีขาก็เรียกสการัวเรเก้ ไปอยากเป็นเศรษฐี โอเคโอเค คนโสดอยู่ไหนคนโสดเตรียมตัว วันสองสาม
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเอาเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยเอาสักสองสามวัน ว่าพอดีว่ามีเพื่อนอยู่กับพี่ก็เลยโดนอยู่สองสามวัน พอไปถึงบ้านก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมาว่าขึ้นได้ไม่พอ
อยู่ในห้องนอน พี่ชายก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร พี่ชายเขาบอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เลียออกจากห้องไป พี่ชายออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระตกกระตกกระตกแก
จะกินหรือจิ้งจกตัวโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะกินหรือจิ้งจกตัวโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตุ๊กโต
โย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  โย
ลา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 
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
อยู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีแจ็คกี้ก็โตอยู่ในห้องนอนอาเพื่อนเลี้ยงมองไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เอาเพื่อนลิงก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็จับออกจากห้องไป เอาเพื่อนลิงออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
สักทีมก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือโตโตจักทีมก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือโตโต
ยาวยาวยาว ยังโอ
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ถึงไงก็เลยหลับไปและจนถึงเช้าเลย ตื่นมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็กล้านี่ไปที่นอนได้กลิ้งไหว้พระได้รู้กับเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสี่คำนึกนึกไปแล้วมันก็ขับไอ้ที่ว่าสี่คำให้พี่ได้ก่อนให้พี่ได้ก่อนให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อนให้พี่ได้ก่อนให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อน
ฉันจิ้งก็คือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตโตโตก็คือจิ้งจกโตโตก็คือตุ๊กแก แกก็คือตุ๊กโตจักกี้ก็คือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจักกี้ก็คือจิ้งจกตัวโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต อาเลียเลีย โทษทีแพ้เสียงหัว
มาแล้ว ดูเอวนักร้องสาวดึงดาวน้องเอง
จะเอวมา
โยโยโยเอาโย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 เอาโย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 เอาโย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 
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายก็มีน้ำตา
โอเค
รักที่จนสุดใจและสุดใจตลอดมาวาสนาน้องมีมาแต่ให้กันรักตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
ชอบ มีรักไม่แน่ยังไม่ลืมรักเอาคำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันไอ้คำว่ามันพี่จำได้แน่นเจ้าอีกก็คือพี่หรือไม่เพราะพี่จะไว้ไม่แน่นอ้อ ชีน้อยน้อยน้อย เมียน้อย ส่วนเขา คือตัวจริง ดึงน้ำหน่อยไปรุ่นเลย ใช่เอวมา นี่เบนโก้กับโมนิต้าแล้วไหม เอา เมียน้อย ส่วนเขา คือตัวจริง และฉันได้แค่ตัวและเขาได้ทางใจก็เขาได้เธอไปฉันได้แค่ตัวหน้ามือตามัวเพราะกลัวเสียเธอไป ฉันได้แค่มองและเขาได้ทางใจว่าเขาได้คู่ครองแต่ส่วนฉันเป็นฝ่ายที่เสียเธอไป เพราะเจอเธอรักไว้ตัว หัวชื่อที่บ้าน เตรียมตัว one two three four คนต่ออยู่ไหนคนต่อเอวมาเอวมาโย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  ได้ก็ต้องยอมจำนน
โอ้ทักมาที่คงเกลียดเลยใช่ไหมเกิดความรักครั้งใดก็เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่ไม่ได้ไปเจอเนื้อคุณเธอก็ต้องเจอก็อยู่เรื่อย
ยังเจอ ใจไม่ใช่ผู้ชายที่มองได้พระเอกดังๆผู้ชายเป็นสาวตาเจ็บเหมือนในละครได้อยากจะมีใครไม่เกี่ยวดอกพูดได้จะเจ็บกระดอกใจอยากจะบินตอมดอกไม้ยังเขาไม่นอนต้องบินคู่กองไปก็คิดว่ารักคุณสั่งยอมใจแต่อย่าความรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเจ็บหัวเข่าเพราะใครให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม่เลี้ยงจะหวังไม่ปองอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก
น้องจะสวงเขาแต่ว่าเขาได้สวงเขาน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอนไปฮอดเขา
โอเค อกหักแล้ว
บ่ว่า สิไปทางใดคนที่ฉันก็คือเขามาคอยปวดหัว
One, two, three, four.
พอแล้วไปสั่งไป
หัวใจไม่ชอบ
มาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็บ่ได้บ่คุ้มคอดอกดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จึงใดก็บ่เคยสมหวังบอกจะไปพอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยังจำเชื่อ
ตีว่าแท็กระโย
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศาห้าสิบไปเลยทาง everyday ไม่ใช่วันธรรมดามันจะทำทุกวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลังเคสเราสั่งฉันก็มีรูปเธอและก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในแบบเบาๆวันนั้นต่างบรรยากาศมันจะชิมตอนนั้นเฟียมันจะเดินจะทุกดอกเอามาไปรอบตอนนั้นฉันไม่เคยคิดทางไม่ได้หลอกกันด้วยรักฉันไม่เคยคิดกลับจึงรู้ว่าใจว่าตลอดสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานพิษหนักรักคนนั้นผมมีข้อสันนิษฐานฉันว่าผมมีใครผมจะบอกผมนี่ว่าเพราะเธอก็มาบอกว่าฉันเข้าใจผมได้ยากไปต่อไปเพราะคำที่ต่างผมได้รู้ว่าคำว่ารักไม่ใช่อภินิหาร
น้องก็สวงเขาแต่ว่าเขาได้สวงเขาน้องเขาคิดฮอดแต่อายก็สอนไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปทางใดคนที่ซ้ำก็คือเขาต้องมาคอยปวดหัวกู พอแล้วไปสั่งไปจะมาจนหัวใจเสียเวหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็บ่ได้บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จึงใดก็บ่เคยสมหวังบอกจะไปพอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
คุณหลาไม่ชอบพอแล้วเอาเราไม่หาให้มันองค์หญิงได้ชาตินี้จะไม่ก็เอาหัวใจไปผูกไว้ตรงนั้นได้ไง
อยากขอความรักที่ทุกคนไขว่คว้าที่อยากจะมีความความรักความจริงความสุขความเศร้าจะไม่พบใจไม่ได้สิ
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จึงใดก็บ่เคยสมหวังบอกจะไปพอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยังสมชื่อ
ยี่สิบ
ขอบคุณ
ยังไม่ทันอะไรเลยเจอเจ้าของแล้ว
เอาลงกันก่อนแล้วกันนะครับผ่านพ้นกันไปในส่วนของบัตรเหมากันด้วย
ครับผม
นะจ๊ะนะครับ โอ้โหร่วมสนุกนะครับผม รุ่นมากหน้าหลายตากันเลย
อ่า
นะ
อย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนแล้วกันนะครับผมเวลายังเหลืออีกมากมายกันเลยนะครับช่วงนี้ก็เคลียร์เวทีกันสักครู่หนึ่งนะครับผมเนาะ
นะครับเดี๋ยวในรอบถัดไปนะครับร่วมสนุกกันแบบไม่มีบัตรไม่มีตั๋วแล้ว
อ่าฮะ จัดไปจ้ะ
นะครับร่วมสนุกกันแบบฟรีๆเลยแล้วกัน
ใช่แล้วฮะ
นะครับ
อ่านะครับผมคือชอบผลงานเพลงไหนนะครับผมยังแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับผมเล่นได้เราจัดให้แน่นอนนะครับผมถ้าเล่นไม่ได้ยังไงต้องขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้กันด้วยนะฮะเราจัดเป็นงานเพลงอื่นนะครับผมทดแทนกันไปนะเอาที่ใกล้เคียงกับที่พี่ๆขอมาแล้วกันนะครับผมอย่าเพิ่งกลับไปไหนแล้วกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะฮะ
นะครับมีงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามาจากด้านหน้านะครับบอกว่าของานเพลงเบื่อเมียสักหน่อย
โอ้โห
นะคุณลุงด้านหน้านี่เองนะครับ
อันนี้ความในใจหรือเปล่า
ความในใจหรือเปล่าฮะ เอาไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มียังโสดนะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันด้วยกับเจ้าของรถทะเบียนนะครับหอนคู่นะครับวแหวนแปดสี่หนึ่งสามนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมรบกวนไปที่รถของท่านด้วยนะครับผมนะครับหอนคู่วแหวนนะครับ แปดสี่หนึ่งสามนะครับกรุงเทพมหานครนะครับรบกวนกันด้วยนะครับขยับรถของท่านด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณกันไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ นะเดี๋ยวในส่วนงานเพลงเบื่อเมียเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจัดให้แน่นอนนะในช่วงท้ายๆกับเราตรงนี้อ่ะ
ครับผม จ้า เออ
เดี๋ยวเรียนเชิญแล้วกันนะครับร่วมสนุกกันแบบฟรีๆเนาะ
ครับผม
ไม่มีการขายบัตรขายตั๋วกันแล้วร่วมสนุกได้ทุกคนทุกท่านแล้วกันเรียนเชิญครับรอบนี้จัดให้โจ๊ะๆกันสักหน่อย
จัดไปจ้ะ
จี ทู ไม่มี
ยังไง
เด็กสมบูรณ์ไปก่อนตอนนี้
<laughs>
จัดให้เลยแล้วกันครับ
อ่าแต่ เรียนเชิญนะครับนะครับผมไม่มีบัตรไม่มีตั๋วนะครับผมเรียนเชิญได้ทุกคนทุกท่านกันเลยแต่ฮะ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ย่อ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 
One two three
เอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่กับโพไซดอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนเอาโดนทีเดียวมันกลับไปอยู่กับโพไซดอนเอาเขาเอามาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์ละเขาเอามาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรานเขาเอามาทุกคนไม่ว่าจะระดับโพบงโพบาลละเขาเอามาทุกคนแล้วได้ไปอยู่กับยมบาล
โอเค โอเคโอเค
โอ้ย เอาโดนทีเดียวมันได้ไอยู่กับโพไซดอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนเอาโดนทีเดียวมันกลับไปอยู่กับโพไซดอนเอาบอกเอามาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เอาบอกเอามาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรานเอาบอกเอามาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบานเอาบอกเอามาทุกคนมันได้ไปอยู่อยุธยา เฮ้ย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  ยาวยาวยาว อีรา เอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่กับโพไซดอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนเอาโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนเอาโดนทีเดียวมันกลับไปอยู่กับโพไซดอนเอาบอกเอามาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เอาบอกเอามาทุกคนไม่ เอาบอกเอามาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบานล่ะเอาบอกเอามาทุกคนนั้นได้ไปอยู่กับยกพบา กับอเมซอนคนละสมองกูเนี่ย
ระวังแดกกาแฟนะมึง
ก็ฉันมันคนธรรมดาดอกฟ้าคงสูงเกินไป มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเทียบกับเธอฉันมันคนธรรมดาที่ฟ้าไกลให้มาเจอ และมาทำให้รู้ว่าพอได้ยืนเคียงข้างเธอฉันว่าไม่คู่ควร เฮ้ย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  ยาวยาว ว้าว ก็ฉันมันคนธรรมดาดอกฟ้าคงสูงเกินไป มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเทียบกับเธอฉันมันคนธรรมดาที่ฟ้าไกลให้มาเจอ และมันทำให้รู้ว่าพอได้ยืนเคียงข้างเธอฉันว่าไม่คู่ควร เฮ้ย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  ว้าว เสียใจเหลือถ้าเธอยังคงเธอเอาไว้ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอาแม้ว่าเธอจะชอบเขาอย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ แม้ว่าเธอจะชอบเขาอย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับตอนนี้
อ่า
ฝนฟ้าได้โปรยปลายลงมา
ครับผม
แม้ดูซิเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมง
ขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนแล้วกัน
นะครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ
เออ
สาวๆคนไหนใจดีปักตะไคร้หน่อยได้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวเราให้มือเบสไปปักให้แทน
เก็บก่อน ถึงก็ดิ ถือว่าจะอยู่ เราจะก่อนทางนี่ ไปครับที่แรก ที่ไปครับที่แรกครับจุดเริ่มต้นครับ ลำลองที่ ครับเป็นยังไง คนเยอะจังนะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกระแสไฟกันด้วย